รีวิวหนัง halabala ป่าจิตหลุด ดูมาถึงองก์สุดท้าย โอ้โห จิตหลุดจริง ผลงานการกำกับของพี่เอกสิทธิ์ไทยรัฐนะคะ ซึ่งถึงแม้จะเป็นการกำกับเรื่องแรก แต่ว่าฝีมือไม่ธรรมดา เราว่าพี่เขามีภาพทุกอย่างในหัวชัดอยู่แล้วว่าต้องการจะถ่ายทอดหนังออกมายังไงทำให้หนังที่ออกมามีลายเซ็นชัดมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องแรก แต่ลายเซ็นมันเห็นมาตั้งแต่บทของเรื่องก่อนๆ อย่าง Body ศพ19 แล้วก็ 13 เกมสยอง ใครที่คิดถึงความจิตวิทยาสั่นประสาทองค์ประกอบ freak freak คุณจะได้เห็นมันอีกครั้งในเรื่องนี้ค่ะ การเล่าเรื่องการตัดต่อ pacing ต่างๆ มันจะไม่เหมือนหนังไทยที่เราคุ้นเคย ซึ่งเพิร์ทชอบนะ รู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ มันมีใครทำอะไรที่ฉีกออกไป แม้จะคาดหวังให้ตัวละครไปสุดกว่านี้ หรือว่าไคลแม็กซ์ที่แบบ peak กว่านี้ แต่ภาพรวมก็คือชอบเลยค่ะ อีกอย่างที่ขอชมก็คือ acting ของนักแสดง มันทำให้เห็นจริง ๆ ว่าการแสดงที่ทรงพลังและทำถึงอ่ะ มันช่วยส่งหนังได้มากขนาดไหน ส่วนตัวชอบพี่พรานดำกับพี่ปูแบล็คเฮดที่เล่นเป็นตับตาไฟนะคะ พี่แม่งโรคจิตมากอะเสียดายตอนท้ายอยากเห็นพี่เยอะกว่านี้อีกหน่อย มันน่าจะมีฉาก showdown เด็ดๆ ระหว่างแดนร้อยศพกับตับตาไฟ ถ้าถามว่าดูยากไหมมันก็ไม่ได้ยากนะ ใครชอบแนวจิตหลอนจิตหลุดสั่นประสาทไปดูเลยค่ะ 3 เมษายนนี้